บทที่ 2546 เหอหยวนเจียงไม่รู้แผนของเย่เฉิน เมื่อเขาได้ยินว่าเย่เฉินวางแผนที่จะใช้เงินเพื่อแก้ปัญหา เขาก็โล่งใจพอสมควร ในขั้นต้นเขาหวังว่าสถานทูตสหรัฐอเมริกาจะสามารถช่วยเหลือตัวประกันได้ แต่ทัศนคติของสถานทูตสหรัฐอเมริกานั้นเข้มงวดมากและไม่เปิดโอกาสให้ฝ่ายต่อต้านมีช่องทางในการเจรจาใดๆ ตอนนี้เย่เฉินเต็มใจที่จะจ่ายค่าไถ่ในนามของสถานทูตสหรัฐอเมริกา เขารู้สึกว่าเมื่อตรงตามข้อเรียกร้องหลักของฝ่ายต่อต้านแล้ว พวกเขาจะปฏิบัติตามสัญญาโดยธรรมชาติแน่นอน ดังนั้นเขาจึงพูดกับเย่เฉินอย่างซาบซึ้ง เย่เฉินทุกอย่างขึ้นอยู่กับนายแล้วนะ เย่เฉินยิ้มเล็กน้อยและพูดว่า ลุงเหอไม่ต้องกังวลเครื่องบินกำลังจะออกดังนั้นผมจะคุยอีกต่อไป เหอหยวนเจียงรีบกล่าวว่า ลุงกำลังรอนายกลับมาอย่างปลอดภัยนะ หลังจากวางสายเย่เฉินก็นั่งลงบนเครื่องบินคอนคอร์ด แล้วเขาและเฉินเจอไข่ก็คาดเข็มขัดนิรภัยหลังจากนั้นเครื่องบินก็แล่นออกไปที่ปลายรันเวย์และพุ่งขึ้นไปในอากาศ ลักษณะเด่นที่ใหญ่ที่สุดของคอนคอร์ดคือบินได้เร็วและสูงระดับความสูงถึง 18,000 เมตรอย่างน่าอัศจรรย์ เพียงแค่หนึ่งลมหายใจเครื่องบินได้ไต่ขึ้นสู่ระดับความสูงที่กำหนดไว้แล้ว เครื่องบินเริ่มลอยลำเข้าสู่ความเร็วเหนือเสียง เย่เฉินนอนเอนหลังพิงเบาะนั่งสบายระดับเฟิร์สคลาส โดยหลับตาและพักผ่อนเฉินเจอข่ายที่อยู่ด้านข้างดูตื่นเต้นขณะถือมือถือและใช้เครือข่ายดาวเทียมความเร็วสูงเพื่อสื่อสารเขาก็ถือปากกา เขียนและบันทึกในหนังสือเล่มเล็กอย่างต่อเนื่อง ระหว่างการเดินทางเย่เฉินลืมตามองมาที่เขาและถามด้วยความสงสัย ประธานเฉินคุณกำลังวาดภาพอะไรอยู่ที่นั่น เฉินเจอข่ายรีบพูดว่า นายน้อยครับนายท่านเย่จงให้ข้อมูลติดต่อของชาวเลบานอนมา ฉันกำลังสื่อสารกับอีกฝ่ายหนึ่งและเรียนรู้ข้อมูลเฉพาะเพิ่มเติม ตอนนี้เฉินกำลังแยกแยะทรัพยากรที่เราจำเป็นต้องใช้และวางแผน เย่เฉินถามเขาว่า มีข้อมูลเฉพาะอะไรบ้างไหม เฉินเจอข่ายกล่าวว่า มีครับตำแหน่งของกองทหารฝ่ายต่อต้านถูกกำหนดแล้ว มันอยู่ในเมืองภูเขาเล็กๆทางเหนือของเมืองหลวงซีเรีย 80 กิโลเมตร นายท่านเย่ได้ติดต่อเปิดพรมแดนระหว่างทั้งสองประเทศไว้แล้ว เมื่อเราไปถึงเลบานอนเราสามารถเดินทางโดยตรงไปยังสถานที่โดยเฮลิคอปเตอร์ทันที พูดจบก็พูดอีกว่า นายน้อยความแข็งแกร่งของฝ่ายต่อต้านยังคงแข็งแกร่งมาก ตามข้อมูลที่กองทัพซีเรียได้รับ พวกเขาได้ประจำการทหารอย่างน้อย2กองพันในตำแหน่งนี้ และทหารแต่ละนายใช้อาวุธปืนกลเล็กอัตโนมัติ อีกทั้งยังมีรถถังและยานเกราะมากกว่า10คัน และมีเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธหนักอีก4ลำหากเราไปโดยเฮลิคอปเตอร์อีกฝ่ายคงจะส่งเฮลิคอปเตอร์ติดอาวุธมาโจมตีเราโดยตรงแน่ เกรงว่าจะเข้าใกล้ได้ยาก เย่เฉินครุ่นคิดครู่หนึ่งแล้วพูดว่า ถ้างั้นให้เลบานอนเตรียมเครื่องบินแล้วพาผมบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือจุดหมาย และผมจะโดดร่มด้วยตัวเอง เฉินเจอขายโพล่งออกมาและถามว่า นายน้อย ท่านจะฉายเดี่ยวหรือ เย่เฉินกล่าวด้วยรอยยิ้ม แน่นอนคุณกล้ากระโดดกับผมไหมล่ะ เฉินเจอขายรีบพูด นายน้อยเฉินว่าเอาอย่างนี้ดีไหม เราควรระดมความช่วยเหลือจากเลบานอน เฉินได้ขอให้ท่าเรือติดต่อแหล่งข้อมูลของทหารรับจ้างในเลบานอน และเฉินกำลังติดต่อกับทหารรับจ้างให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เย่เฉินโบกมือของเขา ฝ่ายตรงข้ามมีทหารกว่า 2,000 นายและอาวุธหนักนี่เป็นพื้นฐานของกองทหารอยู่แล้ว ในกรณีนี้มันไม่สมเหตุสมผลเลยที่เราจะหาทหารรับจ้าง ยกพลเปิดฉากโจมตี คุณคิดว่าเราเป็นนาวิกโยธินหรือไง ถ้าคุณต้องการที่จะต่อสู้กับพวกเขา คุณต้องมีทหารรับจ้างที่มีอาวุธยุทโธปกรณ์ครบครันอย่างน้อยหลายพันนาย แค่นี้ยังไม่เพียงพอนะเนื่องจากคู่ต่อสู้ประจำการอยู่ในเมืองเล็กๆ เขาต้องมีฐานที่มั่นที่แข็งแกร่งในพื้นที่นั้น เตรียมการเฉพาะไว้แล้วผมเชื่อว่าสาเหตุที่กองกำลังของรัฐบาลล้มเหลว เพราะพวกเขาประเมินกำลังทหารและศักยภาพการต่อสู้นั้นต่ำเกินไป อย่าลืมว่าจุดประสงค์ขององค์การมาเยือนครั้งนี้คือเพื่อช่วยชีวิตผู้คน อย่าลืมว่าจุดประสงค์ของการมาเยือนครั้งนี้คือเพื่อช่วยชีวิตผู้คน ไม่ใช่ออกรบหากเรานำทหารรับจ้างนับพันมาสู้รบกันจริงๆคนกลุ่มนี้คงไม่สามารถรบชนะได้ อีกทั้งตัวประกันทั้งหมดจะถูกฆ่าตายซะก่อน และแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะถูกกำจัดทั้งหมด ในเวลานั้นมันจะมีประโยชน์อะไรเก็บศพตัวประกันกลับบ้านเหรอ เมื่อเฉินเจอขายได้ยินเรื่องนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะถามว่า นายน้อยถ้าท่านแอบเข้าไปด้วยตัวเองจะไม่อันตรายกว่านั้นหรือ นอกจากนี้แม้ว่าจะแอบเข้าไปได้ท่านจะช่วยชีวิตผู้คนได้อย่างไร บทที่ 2547 จะช่วยตัวประกันได้อย่างไร เมื่อได้ยินคำถามของเฉินเจอขายเย่เฉินก็ยิ้มแย่ๆและพูดอย่างตรงไปตรงมา บอกตามตรงผมไม่รู้ เฉินเจอขายถามอย่างประหม่า แล้วคราวนี้ท่านจะแน่ใจได้ยังไงครับ เย่เฉินกล่าวอย่างจริงจังว่า ผมไม่เคยไปซีเรียและผมยังไม่รู้ความแข็งแกร่งและระดับการป้องกันของฝ่ายต่อต้านซีเรียมากแค่ไหน แต่หากวิเคราะห์จากสถานการณ์ที่คุณเพิ่งพูดไป ข้อมูลของฝ่ายตรงข้ามก็ยังแข็งแกร่งมาก แม้ว่าผมจะพอมีความสามารถบ้าง เป็นไปไม่ได้ที่จะกำจัดทหารหลายพันนายด้วยกระสุนจริง ดังนั้นวิธีที่ดีที่สุดคือแอบเข้าไปอย่างเงียบๆได้เท่านั้น ขณะพูดเย่เฉินถอนหายใจเบาๆและพูดว่า ถ้าโชคดีบางทีผมอาจจะแอบเข้าไปได้แต่ถ้าโชคไม่ดีผมอาจจะเข้าไปไม่ได้ด้วยซ้ำ เฉินเจอขายกังวลอย่างมากและกล่าวว่า นายน้อยท่านจะแอบเข้าถ้ำเสือด้วยตัวเอง ถ้าอีกฝ่ายรู้ชีวิตอาจตกอยู่ในอันตรายนะครับ เย่เฉินโบกมือและพูดว่า เรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงผมสามารถเอาตัวรอดได้ แต่ประเด็นอยู่ที่ว่าจะช่วยเหลือตัวประกันได้ยังไง เฉินเจอข่ายถามอีกครั้ง นายน้อยท่านบอกว่าต้องการกระโดดร่มลงมาท่านเคยมีประสบการณ์การกระโดดร่มมาก่อนหรือยัง เย่เฉินส่ายหัวและพูดว่า ไม่ผมเคยแต่โดดเรียนคุณก็รู้ว่าผมลำบากอยู่ในสถานที่เลี้ยงเด็กกำพร้ามากี่ปีแล้ว ผมจะมีประสบการณ์กระโดดร่มได้อย่างไร สีหน้าของเฉินเจอข่ายเริ่มกระวนกระวายมากขึ้นและกล่าวว่า นายน้อยถ้าท่านไม่เคยกระโดดร่มหากร่มไม่กางมันจะไม่อันตรายไปกว่านี้อีกเหรอ ขณะที่พูดเขารีบเสริมอีกครั้ง ข้อมูลที่ได้รับแสดงให้เห็นว่า ขีปนาวุธป้องกันภัยทางอากาศในปัจจุบันของฝ่ายต่อต้านคือขีปนาวุธสติงเกอร์ FIM-92 สติงเจอเป็นขีปนาวุธพื้นสู่อากาศ แซม นำวิถีด้วยอินฟราเรดติดตั้งบนพาหนะภาคพื้นดินหรือบุคคลประทับบ่ายิงหรือบางกรณีสามารถติดตั้งกับเฮลิคอปเตอร์ได้ AAM พัฒนาโดยสหรัฐอเมริกาและเข้าประจำการในกองทัพบกสหรัฐในปีค.ศ. 1981 และในอีก 29 ประเทศทั่วโลกมีสถิติบันทึกได้ว่าสามารถทำลายอากาศยานได้ถึง 270 ลำ แอดมินผู้เรียบเรียง ที่ผลิตโดยสหรัฐอเมริกาขีปนาวุธนี้สามารถยิงได้สูงอย่างมีประสิทธิภาพประมาณ 4,000 เมตร ดังนั้นเครื่องบินจะมาถึงต้องรักษาระดับความสูงของเที่ยวบินให้มากกว่า 4 กิโลเมตร ซึ่งหมายความว่านายน้อยต้องกระโดดร่มจากระดับความสูงมากกว่า 4 กิโลเมตร ซึ่งเป็นเรื่องยากมาก เย่เฉินถามอย่างถ่อมตนว่า ถ้าอย่างนั้นก็บอกมาอย่างเฉพาะเจาะจงว่า อะไรคือปัญหาหลักในการกระโดดร่มที่ระดับความสูง 4 กิโลเมตร เฉินเจอข่ายอธิบายว่า อย่างแรกเลยคือต้องรับมือกับความกดอากาศสูงและอุณหภูมิต่ำ ซึ่งเป็นสิ่งแรกในการทดสอบสมรรถภาพทางกายของทหารพลร่ม เย่เฉินพยักหน้า ผมเชื่อว่าข้อนี้ทำได้ผ่านแล้วข้ออื่นๆล่ะ เฉินเจอข่ายกล่าวต่อ นอกจากนี้มันคือการควบคุมท่าทางในระดับสูง ต้องแน่ใจว่าความเร็วในการลงต้องอยู่ในระดับปานกลาง ไม่ช้าหรือเร็วเกินไปสิ่งนี้สำคัญนายน้อยต้องควบคุมร่างกายให้สมเหตุสมผลและปรับท่าทางกางแขนกางขา เพื่อแรงต้านของอากาศ เย่เฉินพยักหน้าและพูดว่า ดูเหมือนไม่น่าจะยากข้อนี้ผ่านมีอีกไหม เฉินเจอข่ายกล่าวเสริมว่า อีกอย่างคือการคำนวณเวลาเปิดร่มชูชีพและการควบคุมร่มชูชีพหลังจากเปิดร่มชูชีพแล้ว เมื่อท่านกระโดดจากความสูงมากกว่า 4,000 เมตร ลมบนจะแรงมากมันจะไม่เสถียรควบคุมยากอีกอย่างต้องปรับทิศทางอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้แน่ใจว่าท่านจะลงได้ใกล้เป้าหมายอย่างแม่นยำที่สุดณตำแหน่งที่กำหนดไม่เช่นนั้นท่านอาจจะไปตกกลางภูเขาหรือกลางแม่น้ำก็ได้ หรืออาจพลาดไปไกลหลายสิบกิโลเมตร หลังจากพูดแล้วเฉินเจอข่ายก็พูดต่อ ใช่อีกอย่างต้องมีท่าลงสู่พื้นที่ถูกต้องด้วย แม้ว่าคนอื่นดูเหมือนว่าความเร็วในการลงจะไม่เร็วอันที่จริงแรงดึงดูดของโลกก็เร็วไม่มากก็น้อยหากลงผิดท่าขาจะหักได้ เมื่อเย่เฉินได้ยินเรื่องนี้เขาก็อดไม่ได้ที่จะถามเขาว่า ครั้งสุดท้ายที่ผมกระโดดจากเฮลิคอปเตอร์ที่สูงกว่า 10 เมตร คุณคิดว่าผมผ่านไหมข้อนี้สิ่งที่คุณพูดไม่น่าจะเป็นปัญหาสำหรับผม เฉินเจอข่ายเท่านั้นที่จำการแสดงครั้งที่ไปช่วยซูจื้อหยูและตู้ไห่ชิงได้และเขารู้สึกโล่งใจบ้างเมื่อคิดว่าสมรรถภาพทางกายของเย่เฉินแตกต่างจากคนทั่วไปอย่างสิ้นเชิง ดังนั้นเขาจึงหายใจเข้าลึกๆและพูดต่อ นายน้อยถ้าหากเป็นเช่นนี้เฉินคิดว่ามีเพียงสองประเด็นที่ท่านต้องให้ความสนใจคือการควบคุมทิศทางลมและระยะเวลาในการกระตุกร่มให้กาง เฉินจะติดต่อฝ่ายเลบานอนให้พวกเขาเตรียมอุปกรณ์ที่สามารถวัดความดันอากาศที่ระดับความสูงและตำแหน่ง GPS จากนั้นท่านสามารถตัดสินใจเฉพาะหน้าเอาเองในการกระโดดร่มจากข้อมูลแบบเรียลไทม์แล้วปรับทิศทางตามตำแหน่ง GPS บทที่ 2548 เย่เฉินพยักหน้า จัดไปให้พวกเขาจัดครูสอนกระโดดร่มให้ขึ้นเครื่องบินกับผมไปด้วย แล้วบอกวิธีเปิดร่มชูชีพและควบคุมทิศทาง ในระหว่างการเดินทางไปถึงที่หมาย หลังจากใช้เวลาบินมากกว่า 4 ชั่วโมงในที่สุดสายการบินคองคอร์ดของเย่เฉิน ก็ลงจอดที่สนามบินเบรุตเมืองหลวงของเลบานอน เบรุตเวลานี้อยู่ในตอนบ่ายและอุณหภูมิประมาณ 30 องศาเซลเซียส ฟ้าครึ้มนิดๆอากาศก็ชื้นหน่อยๆดูเหมือนจะมีฝนตกหนักแต่ยังไม่ตกลงมาเลย หลังจากที่เครื่องบินคองคอร์ดร่อนลงจอดก็แล่นตรงไปยังโรงเก็บเครื่องบินขนาดใหญ่ ในเวลานี้ยังมีเครื่องบินขนส่งที่มีเครื่องยนต์ใบพัด4ตัวจอดอยู่ในโรงเก็บเครื่องบินด้วย กลุ่มลูกเรือได้ล้อมเครื่องบินไว้เพื่อตรวจสอบอย่างละเอียด หลังจากที่เครื่องบินหยุดลงรถบันไดก็เลื่อนไปเทียบท่าลูกเรือก็เปิดประตูเย่เฉินและเฉินเจอข่ายก็ก้าวออกจากห้องโดยสารพร้อมกัน ในขณะนี้ใต้บันไดชายคนหนึ่งที่มีหน้าตาเหมือนคนจีนกำลังยืนรอด้วยความเคารพ เมื่อเย่เฉินและเฉินเจอข่ายเดินลงมาเขารีบก้าวไปข้างหน้าและโค้งคำนับ 90 องศาอย่างสุภาพและกล่าวว่า สวัสดีนายน้อยยินดีต้อนรับสู่เบรุต เย่เฉินมองไปที่อีกฝ่ายและพบว่าบุคคลนี้อายุใกล้เคียงกับตัวเอง และภาษาจีนกลางของเขานั้นคล่องปากมาก และดูเหมือนว่าเขาจะไม่ใช่ชาวจีนพ้นทะเลที่อาศัยอยู่ต่างประเทศมาเป็นเวลานาน ดังนั้นเขาจึงถามว่า คุณมาจากตระกูลเย่หรือเปล่า อีกฝ่ายรีบพูด ครับนายน้อยผมเป็นโฆษกของตระกูลเย่ในตะวันออกกลาง ชื่อฮั่นกวงเหยา นายท่านเย่จง ขอให้ผมมาดูแลท่านในภารกิจนี้โดยเฉพาะ ผมจึงบินมาจากซาอุดิอาระเบียเป็นพิเศษเพื่อช่วยเคลียร์เส้นทาง และความสัมพันธ์ให้ความช่วยเหลือทั้งหมดที่ผมสามารถทำให้ได้ เย่เฉินพยักหน้าเล็กน้อยและถามเขา สถานการณ์ในซีเรียเป็นอย่างไร ฮั่นกวงเหยาอธิบายว่า ฝ่ายต่อต้านในซีเรียกำลังตกลงกันไม่ได้กับสถานทูตสหรัฐอเมริกา แต่ทัศนคติของสถานทูตสหรัฐอเมริกานั้นมั่นคงมากในครั้งนี้และไม่มีการประนีประนอมดังนั้นผมเดาว่าพวกเขาจะหมดความอดทนในไม่ช้า เย่เฉินถามอีกครั้ง สถานทูตสหรัฐอเมริกาไม่ได้เตรียมการเหรอที่จะเข้าไปแทรกแซงในเรื่องนี้หรือมีแผนอื่นเบื้องหลังหรือเปล่า ฮั่นกวงเหยาพูดอย่างช่วยไม่ได้ว่า ในตอนนี้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะไม่ขยับสาเหตุหลักคือพวกเขาไม่ได้รับผลประโยชน์ใดๆในซีเรียในช่วงไม่กี่ปีหลังจากการถอนกำลังทหารพวกเขาไม่ต้องการมีส่วนเกี่ยวข้องกับซีเรียอีกต่อไป ในอีกแง่มุมหนึ่งก็เพราะว่าเด็กอเมริกันที่ถูกลักพาตัวเหล่านี้ไม่มีลูกนักการเมืองอเมริกันหรือเศรษฐี และทั้งหมดไม่มีภูมิหลังสถานทูตสหรัฐอเมริกาไม่ต้องการให้เรื่องไร้สาระเป็นเรื่องใหญ่ พวกเขาจึงเริ่มปิดข้อมูลในประเทศ และก็พร้อมๆกันพวกเขาสั่งสื่อยุโรปรายใหญ่ไม่ให้ติดตามรายงานข่าวนี้ กรณีนี้แม้ว่าพวกต่อต้านจะฆ่าคนทั้ง8คนนี้จริงๆก็ตามพลเมืองชาวอเมริกันก็จะไม่มีข่าวอะไรเลย ฮั่นกวงเหยากล่าวด้วยอารมณ์ความรู้สึกว่า นอกจากนี้สถานการณ์ในซีเรียยังวุ่นวายเป็นพิเศษในขณะนี้ ไม่เพียงแต่กองกำลังของรัฐบาลและการสู้รบของฝ่ายต่อต้านเท่านั้น แต่กองกำลังเคิร์ดก็มีส่วนเกี่ยวข้องด้วย ค่ายที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ยิ่งซับซ้อนขึ้นไปอีก สหรัฐอเมริการัสเซียอิหร่านและตุรกีต่างก็ยุยงอยู่เบื้องหลัง สิ่งนี้นำไปสู่ความขัดแย้งและสู้รบกันด้วยอาวุธต่างๆในซีเรียตลอดทั้งวันในสงครามระหว่างทั้งสองฝ่ายในตอนนี้ สถานเอกอัครราชทูตสหรัฐอเมริกาแค่ออกประกาศเตือนชาวอเมริกันอย่าเข้าไปซีเรียถ้าไม่มีความจำเป็น ส่วนทางด้านเยาวชนทั้ง8คนถ้าเกิดอาชญากรรมขึ้นจริงๆสหรัฐคงไม่ไปช่วยพวกเขา เย่เฉินพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมและถามเขาว่าครูฝึกกระโดดร่มมาถึงหรือยัง มาถึงแล้วครับ ท่านกวงเหยากล่าว ครูฝึกทำการเตรียมร่มชูชีพและอุปกรณ์บนเครื่องบินเรียบร้อยแล้ว ผมจะพานายน้อยขึ้นไปดูบนเครื่อง ยังไงก็ตามนายน้อยในอีก10 นาทีเครื่องบินของเราจะออกเดินทาง บทที่ 2549 เมื่อฮั่นกวงเหยาพาเย่เฉินขึ้นเครื่องบินเขาชี้ไปที่ชายผิวขาวคนหนึ่งที่กำลังตรวจสอบกระเป๋าร่มชูชีพและกล่าวว่านายน้อยนี่คือวาซิลี่จากรัสเซียครูฝึกพลร่มซึ่งเป็นมืออาชีพด้านการกระโดดร่มชูชีพบนที่สูง มีประสบการณ์อันล้ำค่ามากว่า 20 ปี ชายชาวรัสเซียที่ชื่อวาซิลี่ยืนขึ้นทำความเคารพเย่เฉินและพูดเป็นภาษาจีนที่ไม่ค่อยได้มาตรฐาน สวัสดีคุณชายเย่คราวนี้ผมจะทำหน้าที่เป็นครูสอนกระโดดร่มชั่วคราวให้คุณ ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจผมจะพาคุณกระโดดก็ได้ เย่เฉินพยักหน้าและถามว่า ไม่เป็นไรผมจะกระโดดเองจุดสำคัญควรใส่ใจอะไรบ้าง วาซิลี่อธิบายว่า เมื่อเราเข้าใกล้จุดหมายผมจะเลือกสถานที่กระโดดร่มที่เหมาะสมที่สุดโดยพิจารณาจากระดับความสูง กระแสลมและความเร็วลมรอบๆบริเวณเป้าหมายเมื่อผมพูดว่ากระโดดคุณจะต้องกระโดดทันทีห้ามยึกยักเด็ดขาดมันจะเลยเป้าหมาย หลังจากพูดเสร็จเขาก็มอบนาฬิกานักดิ่งพสุธามืออาชีพให้เย่เฉินและแนะนำ คุณชายเย่นาฬิกาเรือนนี้สามารถตรวจสอบระดับความสูง อุณหภูมิอากาศอุณหภูมิร่างกายอัตราการเต้นของหัวใจและตำแหน่ง GPS แบบเรียลไทม์หลังจากที่คุณโดดร่มแล้วให้กางแขนขาของคุณออกเพื่อทำให้ความเร็วในการร่อนลงคงที่ ในเวลาเดียวกันใช้แขนขาพร้อมบิดเอวไปมาเพื่อรักษาทิศทาง จากนั้นผมจะใช้พิกัด GPS ตำแหน่งคุณเพื่อเตือนคุณแบบเรียลไทม์นอกจากวิธีควบคุมทิศทางด้วยแขนขาของคุณแล้ว ผมจะควบคุมทิศทางด้วยวิทยุเพื่อให้มั่นใจว่าจุดลงพื้นจะไม่คลาดเคลื่อนไปไกล นอกจากนี้ผมได้ตั้งแจ้งเตือนการกระตุกร่มในนาฬิกาเรือนนี้แล้ว หากคุณถึงความสูงที่กำหนดไว้ของการเปิดร่มนาฬิกาจะสั่นและเสียงเตือนในขณะนั้นคุณสามารถดึงสวิตช์ของร่มหลักได้ทันที เย่เฉินหยิบนาฬิกาขึ้นมาสวมบนข้อมือ วาซิลี่หยิบถุงร่มชูชีพที่เตรียมไว้ขึ้นมาชี้ไปที่วงแหวนดึงที่ด้านล่างและแนะนำ นี่คือสายเคเบิลสำหรับเปิดร่ม หลังจากระดับความสูงได้แล้วคุณต้องดึงร่มทันทีอย่ารอช้าภายใน 20 วินาทีไม่อย่างนั้นอันตรายถึงชีวิต หลังจากนั้นเขาชี้ไปที่สวิตช์ทางด้านขวาของกระเป๋าเป้สะพายหลังร่มชูชีพและแนะนำ สวิตช์นี้เอาไว้สำหรับสลัดร่มชูชีพออกทิ้ง ในกรณีที่ร่มชูชีพเกิดการติดขัดพัวพันในอากาศ ใช้สวิตช์นี้เพื่อปล่อยร่มชูชีพทิ้งโดยตรง แล้วด้านซ้ายของคุณคือสวิตช์สำหรับร่มสำรอง หลังจากที่คุณสลัดร่มหลักทิ้งไปแล้ว คุณต้องเปิดร่มสำรองทันทีรับทราบ เย่เฉิน พยักหน้าและกล่าวว่า โอเคผมจำได้แล้วเปิดร่มหลักก่อนถ้าเกิดการขัดข้องให้ตัดร่มหลักทิ้งก่อนแล้วจึงเปิดร่มสำรอง ถูกต้อง วาซิลี่กล่าวอย่างจริงจัง ถ้าคุณไม่ต้องการให้ผมกระโดดร่มไปกับคุณ ผมจะติดตามสถานะของคุณแบบเรียลไทม์ แล้วผมจะแนะนำทุกขั้นตอน เย่เฉินยิ้มเล็กน้อย โอเคตั้งแต่เกิดมาผมไม่เคยกระโดดร่ม และไม่มีประสบการณ์ด้วยคำแนะนำของคุณมันจะต้องราบรื่นแน่นอน วาซิลี่พยักหน้าตบหน้าอกแล้วพูดว่า คุณสามารถวางใจได้ผมจะพยายามอย่างเต็มที่เพื่อให้คำแนะนำจากระยะไกลทั้งหมด ท่านกวงเหยากล่าวในเวลานี้ นายน้อยครับเครื่องบินพร้อมแล้วครับ เย่เฉินถามเขาว่า เวลาบินโดยประมาณคือเท่าไหร่ ท่านกวงเหยากล่าวว่า ระยะทางเป็นเส้นตรงมากกว่า 100 กิโลเมตร เครื่องบินจะสามารถลอยลำได้จากพื้นภายใน 5 นาที และจะใกล้ถึงจุดหมายปลายทาง 15-20 นาทีหลังจากเครื่องลอยลำ ตกลง เย่เฉินพยักหน้าและพูดอย่างใจเย็น งั้นก็เตรียมตัวออกเดินทาง ได้ครับนายน้อย ท่านกวงเหยาเดินเข้าไปในห้องนักบินหลังจากคำสั่งไม่กี่คำเครื่องยนต์ของเครื่องบินก็สตาร์ทและผลักออกจากโรงเก็บเครื่องบินอย่างช้าๆ ทันทีหลังจากนั้นเครื่องบินแล่นไปจนสุดรันเวย์แล้วพุ่งไปข้างหน้าอย่างเต็มกำลัง หลังจาก2 นาทีเครื่องบินก็ทะยานบินขึ้นไปในอากาศและมุ่งหน้าตรงไปยังซีเรีย หลังจากที่เครื่องบินเข้าสู่น่านฟ้าของซีเรียแล้วฮั่นกวงเหยาก็ใช้แท็บเล็ตเพื่อเปิดแผนที่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของซีเรียและพูดกับเย่เฉินว่านายน้อยวันนี้มีเมฆมากแม้ว่าทัศนวิสัยจะไม่ค่อยดีแต่เราเข้าใกล้มากไม่ได้เพราะมันยังง่ายต่อการมองเห็นของอีกฝ่ายไม่เช่นนั้นช่วงกลางวันมีปาร์ตี้ใหญ่แน่เพราะฉะนั้นนี่คือเป้าหมายที่ท่านจะกระโดดร่ม ตามที่เขาพูดเขาชี้ไปที่สถานที่หนึ่งบนหน้าจอวาดวงกลมสีแดงบนนั้นด้วยปลายนิ้วแล้ววาดลูกศรชี้ไปที่หุบเขาและนี่คือจุดหมายของนายน้อยและระยะห่างจากฐานทัพฝ่ายต่อต้านประมาณ5 กิโลเมตรหลังจากลงสู่พื้นแล้วให้นายน้อยมุ่งไปที่นั่นซึ่งแบบนี้จะปลอดภัยกว่า เย่เฉินโบกมือของเขาไม่ดีกว่าคุณดูดีๆ5 กิโลเมตรก็จริงแต่มันต้องข้ามภูเขาตั้ง2 ลูกผมเกรงว่ามันจะไม่ทันการมีวิธีอื่นที่ดีกว่านี้ไหม บทที่ 2550 ฮั่นกวงเหยารีบมองมาที่วาซิลี่ วาซิลี่พูดด้วยความกังวลคุณชายเย่ถ้าเราขยับลอยลำเข้ามาอีกเมื่อคุณกระโดดร่มมันจะเป็นจุดสังเกตเกินไปผมเกรงว่าทหารภาคพื้นดินจะมองเห็นท่านเมื่อนั้นแหละท่านจะเป็นเป้านิ่งดังนั้นเพื่อความปลอดภัยเราจึงต้องกันไว้ก่อน เย่เฉินพูดเบาๆไม่เป็นไรผมมีวิธีที่จะป้องกันไม่ให้พวกเขาค้นพบ ฮั่นกวงเหยาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องนำกล่องพลาสติกวิศวกรรมออกจากใต้เบาะหลังจากเปิดออกมันมีปืนพก 11 มิลลิเมตร สีเข้ม2กระบอกกระสุน1กล่องมีดสั้นติดปลายปืนที่ทำจากเหล็กสแตนเลสและระเบิด 2-3 ลูกเขาพูดกับเย่เฉินนายน้อยท่านควรนำอาวุธและอุปกรณ์เหล่านี้ติดตัวไปด้วยในกรณีที่ฉุกเฉิน เย่เฉินส่ายหัวและพูดว่าผมยิงปืนไม่เป็น ฮั่นกวงเหยาอุทานว่าฮะ คุณไม่รู้วิธีใช้ปืนถ้าอย่างนั้น คราวนี้คุณจะป้องกันตัวเองยังไง เย่เฉินยิ้มและพูดว่าถ้าผมกล้าไปคนเดียวผมก็ต้องมีวิธีป้องกันตัวโดยธรรมชาติแต่มันไม่จำเป็นต้องใช้ปืน เย่เฉินรู้ดีอยู่ในใจว่าเขาต้องการแอบเข้าไปในค่ายทหารหลายพันนายโดยลำพังและคงเป็นไปไม่ได้ที่จะแก้ปัญหาด้วยปืนเรื่องนี้คนฉลาดเขาไม่ทำกัน หากต้องการช่วยชีวิตเหอจือชิวเพียงแอบเข้าไปอย่างเงียบๆและออกมาอย่างเงียบๆอย่าให้พวกมันรู้ตัว มิฉะนั้นเป็นไปได้มากที่คุณจะตกตะลึงกับฝูงกระสุนทั้งรางปืนกลปืนครกแม้แต่รถถังหากเป็นเช่นนั้นเท่ากับว่าเอาชีวิตไปทิ้ง ดังนั้นปืนและระเบิดจึงใช้ไม่ได้โดยเด็ดขาดเมื่อใช้แล้วจะกลายเป็นเป้าหมายในสายตาของทหารอีกหลายพันนายในทันที เมื่อฮั่นกวงเหยาเห็นว่าเย่เฉินไม่ได้พกอาวุธใดๆเขาก็อดเป็นห่วงไม่ได้ คราวนี้นายท่านเย่จงขอให้เขาช่วยเย่เฉินเขาไม่ได้ขออะไรเป็นพิเศษแต่เมื่อเห็นเย่เฉินจะทำเรื่องอันตรายถึงชีวิตแบบนี้ร่างกายของเขาก็สั่นสะท้านด้วยความกลัวถ้าหากเย่เฉินไม่ได้กลับมาในครั้งนี้เขาจะต้องถูกนายท่านเย่จงลงโทษหนักแน่นอน ดังนั้นเขาจึงรีบยื่นกระดาษอีกแผ่นให้เย่เฉินและพูดกับเย่เฉินว่า นายน้อยมีคำบางคำที่เขียนเป็นภาษาอังกฤษและตัวเลขอาหรับิกอยู่บนนั้น หากพวกเขาจับคุณจงมอบกระดาษชิ้นนี้ให้พวกเขาทันที ตราบใดที่พวกเขาเห็นกระดาษแผ่นนี้ พวกเขาจะไม่ทำอันตรายคุณแน่ เย่เฉินถามด้วยความสนใจอย่างมาก สิ่งนี้เขียนว่าอะไรมันมีความสามารถขนาดนั้นเลยหรือ พูดเสร็จก็เปิดกระดาษ เย่เฉินไม่เข้าใจภาษาอาหรับแต่เขาได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษกับแม่ตั้งแต่เขายังเป็นเด็ก ดังนั้นเขาจึงสามารถอ่านข้อความนี้อย่างชัดเจนได้อย่างรวดเร็ว ความหมายนี้ง่ายมากแค่ย่อหน้าของเนื้อหาหมายความว่า ฉันเป็นนายน้อยของตระกูลเย่แห่งประเทศจีน อย่าฆ่าฉันตราบใดที่ไว้ชีวิตแน่ใจได้ครอบครัวของฉันสามารถให้เงินพวกคุณ50 ล้านดอลลาร์ หลังจากอ่านแล้วเย่เฉินอดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยและกล่าวว่า คุณเป็นคนมีน้ำใจจริงๆ แต่ในความคิดของผมสิ่งนี้ไม่มีประโยชน์จริงๆ ท้ายที่สุดเขาก็ฉีกกระดาษเป็นชิ้นๆ เมื่อฮั่นกวงเหยาเห็นสิ่งนี้ก็ตกตะลึงเย่เฉินก็หยิบคอมพิวเตอร์แท็บเล็ตในมือของฮั่นกวงเหยาอีกครั้ง วาดวงกลมสีแดงบนภูเขาห่างจากที่หมายประมาณ 20 กิโลเมตรและพูดกับเขาว่า จุดนี้ผมจะเริ่มกระโดดร่มนับไปอีก 6 ชั่วโมงคุณจัดเฮลิคอปเตอร์มารับผมตรงจุดนี้